โอ้ยโรงพยาบาลร้างตึกบี ดีนะเนี่ย บ้านเกิดอีตุ บ้านที่หนึ่งคือวัดบ้านที่สองคือโรงพยาบาล ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเอ่ย รองเท้าพื้นแดง คริสเตียนลาบูตองเนาะ นี่พี่ปอยชั้นสองเหรอ ห้อง304โหใบหวยใบหวย โอ้ยเบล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  เหมอมันกดโลไปนะคนเนี้ย มันตีโมส่วนอะไรมันก็กดโลคนเนี้ยเอ้าอะไรอะว่า สู้สู้เนาะสู้ไหม เอ้า ทำไมเอ้า อ่ะว่า เอ้า มันกดกี้คนนี้เล่นได้เป็นนะกดอะไรมั่วซั่วทุกอย่างเลยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เขาติ อุ้ย โอ้โห อีตุงขึ้นมา อียูริเร็วๆเข้าขึ้นมาอียูริอียูริขึ้นมาทางนี้ทางนี้ยูริมายูริมา ป้าบ เออ โห อุ้ย มันโดน M79 โอ้ย หัวหนึ่ง พี่ปอยา เออสวยมาสิกูเลงนะ กูเลงนะกูเลงนะ เอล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  เอล อุ้ยโอ้โห อีตุง มันเลือกไอตุงว่ะ นินจาปลอมยูริ แต่จูกิสมัส อะไรวะใคร เอามาตุงตีกันหน่อยตีกันหน่อย เออ กูเลงนะสู้สู้วูด โอเค ไม่หนึ่งเป็นนาที เอ้าทำอะไรอ่ะเป็นเบลเป็นอะไรอ่ะ อาโอ้อาเจอกูด้วยเอา ไปไหนไปไหนเอ้าอะไรวะ เฮ้ยงงกับคนเนี้ย เร่ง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  แคทเธอรีนยิงมันสิ ปลาข้ามกำแพง <laughs> ปลาข้าม โอ้ มาไล่มาไล่มาไล่ มาไล่ยูริชุดคริสต์มาส คนนี้ทำอะไรวะคนนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ้ารู้มา มาแล้วยูริชุดกี่เผา ตอนนี้เราไม่ได้เซตวิธีเลย โดนไปเลย M79 ยูริ จะไปไหนจะไปไหน มาสิเอล เออ เอล Power Puff Girl เบอร์หนึ่งเรียกเบอร์สอง ผู้เล่นใหม่นะพี่กี้ สดเลยสดเลยสดเลย อุ้ย เอว <laughs> สวดต่อเลยมันน่าพอ ก็สวดไปเลยสิระหว่างคน ระหว่างที่ทุกคนกำลังบวกกันอยู่แล้วก็สวดไปเนาะ ป้าบป้าบป้าบ วิอะไรอะ วิอะไรอะ วิอะไรอุ้ยพี่กี้พี่กี้ เซเวอร์เมืองทิพย์โดนซ้ำซ้ำศพซ้ำศพ <laughs> พี่ปอเอ้ยไม่ใช่สิ สงสารเบลนะเบลโดนแฟดซ้ำสองอ่ะมึงมันโดนซ้ำศพเว้ยน่าสงสารมากเลย ไม่ต้องกลัวนะหนู อุ้ยแหมคัตเตอร์ยาวนะมึงหนูช่วยป้าหน่อยลูก เอว เอว อะเอว เอาไอ้โต๊ะติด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  <laughs> เอวเอวเอว เอว <laughs> เซิร์ฟเวอร์เมืองนี้โดนจิ้มพี โอ้ยพิธีเราไม่นำเลย <laughs> ทำไมล่ะพี่กี้มันปล่อยเมนไว้เหรอฮะ <laughs> อุ้ยผีไข่โง่ อุ้ยแล้ว นึกว่าเราเอาแต่เล่นกันแล้วแหละเราไม่สวดกันเลยอะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเออเอวโอ้โหเจียวเฮียเจียว แอบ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 มีโป๊ไหมโอ้โหโป๊ะ อุ้ยมันมาจิ้มอะไรท่อ มันจะมาเอาหนูนะเอเอเอว เนี่ย ยกกันหนูยกกันหนูเซ็ตที่สุดเลย จิ้มสิ จิ้มสิจิ้มสิ จิ้มสิ จิ้มเอเอ ว ยิงนะเล็งเล็งนะเล็งนะมาตีข้างหลังมาเอวเออ เอ ว โอ้ยว้าวโอ้ my god เห็นไหมบอกแล้ว โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเชียว เอว เอว โอเคโอเคพี่บอกโอเคมันกดลบไปแล้ว อุ้ยไม่โดนไม่โดนนี่ไปเลยเลยว้ายเอว มายกกันหนูยกกันหนู ยกกันหนูนั้นจูให้ออกมาน้ำจูนี่เอว เอว เอว ทำอะไรอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ยมันเบื่อเว้ยมันไม่เบื่อมันจะเอาต่อมันสู้ชีวิต มึงจะอาทำไมวะเอ้า เว้ยกันแตงออกไอ้เหี้ย กดออกตัวไม่ติดโคตรชอบเลย เอว มาแล้วพี่นกพี่นายมากันเต็มเลย อุ้ยอีตุงอีตุง อีตุงรอดได้เฮ้ยอีตุงรอดได้ไงวะ อ้าว ว้ายตายเฮียมันมากกู เฮ้ย น้องผู้ภูมิตาย โอ้โห ของเยอะมากพี่ ฮะ มีพยานหลักฐานเยอะขอแคปพร้อมหลักฐาน อุ้ยมันมา เซเวอร์เมืองทิพย์จะจุก เซเวอร์เมืองทิพย์โชว์จุกหนึ่งเอาไงเอาไงเออ อีพี่สาวกูยังไม่ได้จุกเลยอะ เฮ้ยกอง เออสุขภาพดีแข็งแรง ให้เป็นโคโลวิด โอ้ยฆ่าพี่สองทีแล้วพี่กี้เซเวอร์เมืองทิพย์พาฆ่าพี่ อ้าวอ้าวพี่รถพี่ใดมาอีสัตว์ ดู โอ้ยกูยิ้ม เออไม่โดนไม่โดน โอ้ยสัตว์สูงสีมาโดนเออเออ อะไรอะไรห่อทำไมเบลเฮ้ยนี่ มึงลากมานะตัวนึงให้ติดให้ ลากมาเลยมุดมามุดมามุดมา เอว <laughs> อุ้ยโอ้ย แหมอีช้างเย็ด ข้างเบลข้างเบลกระโดดเออ พี่ปอสุดเลย ชีตอนนั้นแหละมันนาพอ ขี่อยู่เนี่ยนะ อุ้ยมึงปิดประตูเลย ไม่ใช่มันอ้อมนะมึง อะไรยะ โอ้นี่ไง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  อะไรยะ เอ้าโอ้โหมึงกูวิ่งคู่กับมันเลย โอ้ยวิ่งคู่กับมันเลยเมื่อกี้เนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้าบป้าบป้าบ สวดกับยูรินินจาสาวดาวยัว อุ้ย ไซเวอร์มังฮิปคิดแล้วเดี๋ยว99ไว้ก่อน พี่ปอพี่โน้ตมา <laughs> อะไรยะ ตรงชุบเลย พี่ปอเดี๋ยวจุดนะเร็วๆรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง กดอามาเจอหนูโอ้โหช้างเย็ด คลิปนี้มีคำหยาบ ตุงเราไปไกลๆจะสวด โอเคโอเค80แล้ว80แล้ว ควันออกแล้วหนึ่งลูกโอเคกดสมบูรณ์แบบ ก็จุดไปเลยปับ มา เทนไฟเทน <laughs> มันรู้กับใครก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อแสนสอง ตูไม่ตีให้หน่อย ตูมึงตีให้โดน โอ้โห หมุนแม่นมากเฮีย ขนลุกเลย เอาอะไรมามันไอ้เฮีย ปอไหวไหมนั่นน่ะ ใช่กูเปิดโปร เอเอเอ อุ้ยมันเลือกหนูพี่ปอพี่ปอนี่ไปเลยมันเลือกหนูหนูเอเอใส่มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันแค้นมันแค้นวิญญาณแค้น วิญญาณแค้นร้ายแรงมาก อุ้ยใจสินใจสิน พี่กี้ลากก่อนได้ปะ พันไม่ได้เลยอะตูมาแล้วไปไกลๆเดี๋ยวหนูจะพันใจสินคนนี้มันติดใจสินได้ ขัดไว้ก่อนขัดไว้ก่อนเออเราเกาะมาเราเกาะมานี่มานี่มานี่เราเกาะมาเราเกาะมานะมานี่เลยนะ พี่ปอเป็นยังนะ เข้ามาเข้ามา มันไม่เข้าอ่ะคนนี้มันรู้เรื่องอ่ะ เมื่อกี้นี้มันยังโง่อยู่เลยนะ พี่กี้เข้ามา เข้าสิปึ๊บปึ๊บอีสัตว์ปึ๊บ โอ้โห พี่โน้ตพี่นายมาเออแหม มันจัง พี่กี้กดลิฟต์ให้หน่อยเดี๋ยวหนูจะพาพี่ปอขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ <laughs> เอ้า <laughs> โดนสายสิญจน์ ผีถูกกำจัด วายเบลไข่โง่ <laughs> กลายเป็นเผาถ่านเลย เบลกลายเป็นมันเผาคน ตอนนี้ชนะ